แหวนหมั้นเจ้าสาวดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องของแหวนหมั้นเจ้าสาวกันบ้างนะครับต้องบอกนะครับว่ารอบนี้เป็นแหวนเพชรน้ำร้อยใบเซอร์ จี เอ ทุกๆวงกันเลยทีเดียวนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของแหวนเพชรชูนะครับแหวนหมั้นสวยๆกันบ้างนะครับเป็นเพชรใบเซอร์ จี เอ น้ำร้อยทุกวงกันเลยทีเดียวนะครับเรามาเริ่มกันที่วงที่หนึ่งกันก่อนเลย วงนี้เป็นงานใหม่นะครับใหม่เอมมาเลยนะครับวงนี้ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสาม นะครับตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดศูนย์หก กรัมนะครับ สามจุดศูนย์หก กรัมนะครับเป็นเพชรน้ำร้อยครับ วี เอส ทู นะครับ สาม Excellent นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตเม็ดกลางนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตเม็ดกลางนะครับวงนี้ลักษณะเป็น halo ring นะครับก็คือเป็นแหวนเพชรล้อมแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้อ่าให้เห็นชัดๆกันแบบนี้นะครับแล้วพอเขาล้อมนะครับเขาก็จะมีบ่าข้างลงมาเห็นไหมครับว่าเขาเป็นบ่าข้างสองเส้นลงมาแบบนี้เข้าสู่ตรงกลางแบบนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ห้าสิบสามนะครับเพชรล้อมนะครับเพชรล้อมอีกห้าสิบสองเมตรนะครับ ศูนย์จุดสองหก กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสองหก กะรัตนะครับวงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามีความสวยงามนะครับแล้วแบบล้อมได้แบบดูกำลังสวยกำลังโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับใส่ออกมาแล้วนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเต็มไม้เต็มมือและดูโดดเด่นดูสวยได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับวงนี้วงนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับประเดิมวงที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับต้องบอกนะครับว่างานสวยงานดีแบบนี้นะครับก็ต้องที่นี่นะครับที่ ilovegems ครับคัดแต่งานสวยๆนะครับคุณภาพดีๆไฟดีๆนะครับมาให้กับลูกค้าของเราทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับวงนี้วงนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นลักษณะที่แบบว่ายอดฮิตยอดนิยมมากเลยทีเดียวและลักษณะที่เป็นแบบดูหน้าใหญ่ดูเต็มแบบนี้นะครับก็ต้องแนะนำวงนี้นะครับใครชอบในลักษณะแบบหน้าใหญ่หน้าเต็มๆนะครับผมขอแนะนำวงนี้ครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสาม ครับนอกจากหน้าใหญ่หน้าเต็มนะครับและดูไฟสวยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะว่าสเปคดีอีกด้วยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับวงที่หนึ่งนะครับใครชอบก็กด ซี เอฟ วงนี้แล้วก็ติดต่ออีกมาได้เลยนะครับมีหนึ่งวงนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ring size ห้าสิบสามนะครับ ไปดูวงต่อมากันบ้างวงต่อมาจริงๆเราบอกลักษณะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่อันนี้เป็นเส้นเดียวนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ นะครับตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold ครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัม หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัมมีเพชร ตัวนี้นะครับเม็ดกลางครับเป็นเม็ดน้ำร้อย วี เอส ทู ครับ สาม Excellent ครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตวงนี้ ring size อยู่ที่ห้าสิบนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ห้าสิบนะครับมีเพชรก้านนะครับอีกสิบสี่เม็ดครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กะรัตนะครับก็หรือว่าเม็ดละหนึ่งตังแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับเม็ดกลางนะครับเป็นขนาดสามสิบสตางค์นะครับสามสิบสตางค์นะครับอ่าวงนี้วงนี้ราคาอยู่ที่ ส สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ อันนี้นะครับเขาจะเป็นแนวลักษณะที่เป็นแบบว่าเป็นเม็ดแถวเดียวแบบนี้ครับ เป็นเม็ดแถวเดียวแล้วก็เป็นเพชรเม็ดกลางแบบเดียวแบบนี้ คือต้องบอกนะครับว่าเมื่อกี้นะครับใครชอบแนวแบบใหญ่ๆ halo ring ก็เป็นแบบนั้นได้ หรือใครชอบที่เป็นแบบสไตล์มินิมอลเรียบๆก็เป็นแบบวงนี้ได้นะครับอ่ะผมให้เทียบกันนิดนึงอ่ะเห็นไหมครับ คือต้องบอกนะครับว่าตรงนี้ สอง เม็ดนี้เป็นเพชรน้ำร้อย วี เอส ทู สามสิบสตางค์เหมือนเหมือนกันทั้ง สอง เม็ดแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าพอทำลักษณะตัวเรือนออกมาเนี่ยก็จะมีราคา มีมีรายละเอียดที่แบบมีความแตกต่างกันมาออกมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบแนวไหน ใครชอบแนวไหนเลือกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสองแนวสองแนวแบบนี้เลยทีเดียว อย่างวงนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ใครชอบแนววงนี้ วงนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวแนวงานแหวนหมั้นนะครับ เราก็จะบอกว่าเขาคือ supporter ring นะครับ supporter ring ก็คือแหวนที่มีบ่าข้างแบบนี้ครับ ซึ่งแหวนที่มีบ่าข้างเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าแบบคู่บ่าวสาวนะครับ เมื่อหลังแต่งกันไปก็จะมีผู้ใหญ่ที่แบบเขาอุปถัมภ์ค้ำจุนให้กับของคู่ของเขานะครับ ได้แบบราบรื่นไปได้ด้วยดีแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบแนวนี้ก็ติดต่อได้เลยอีกเช่นกันนะครับอ่ะวงนี้วงที่สองครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ นะครับ ราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ผมนึกออกแล้วครับว่าผมลืมโชว์ใบ cer ไปใช่ไหมครับ <laughs> เพราะสองสองวงนะครับมีใบ cer ทั้งคู่นะครับอ่ะผมขออนุญาตโชว์ใบที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับเป็น ดี วี เอส ทู ครับ สามสิบ สตางค์ใบนี้นะครับอ่า สาม Excellent นะครับ ไม่มี fluorescent แบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่าใช่ใครใครชอบเม็ดนี้ที่เป็น halo ring วงแรกใบนี้นะครับ และใบตะกี้นะครับที่เป็นแหวนแถวเดียวนะครับ ก็เป็น ดี วี เอส ทู สามสิบ สตางค์เหมือนกัน สาม Excellent นะครับ นอนแบบนี้เหมือนกันนะครับ ใครชอบแนวนี้ลองดูสองวงนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับ เราไปต่อที่วงต่อมากันบ้างดีกว่า วงต่อมานะครับ วงต่อมาเรามาดูวงนี้กันบ้างนะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold ครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กรัมนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กรัม มีเพชรหนึ่งเม็ดแบบนี้ครับ เพชรหนึ่งเม็ดแบบนี้ เพชรหนึ่งเม็ดแบบนี้ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต เม็ดนี้เป็น D Color วี เอส วัน นะครับ D Color วี เอส วัน นะครับ เป็น สาม Excellent เหมือนกัน ใบเซอร์ จี เอ แบบนี้เหมือนกัน เพชรน้ำร้อยสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ลักษณะวงนี้เห็นไหมครับ ลักษณะวงนี้เขาจะเป็นแหวนเพชรชูเม็ดเดียวนะครับ เขาจะมีลักษณะที่แบบว่าลากจากเส้นตรงนี้นะครับ ขึ้นไปบรรจบกันที่ตรงกลางแบบนี้ให้มีลักษณะที่แบบว่าลากที่มีความสวยงามมากเลยทีเดียวแบบนี้นะครับ ดี วี เอส วัน วงนี้เห็นไหมครับ อ่าสวยๆแบบนี้ ring size นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อ่าราคาวงนี้อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะ สามหมื่นสามพัน บาทแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าแหวนลักษณะนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่ายกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้ประกายไฟได้แบบโดดเด่นสวยๆเต็มๆวงแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ลักษณะของแหวนหมั้นใครชอบแนวนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ วงนี้อยู่ที่ สามหมื่ หมื่นสามพัน บาททีเดียวนะครับ สามหมื่นสามพัน บาท ราคากำลังน่ารักกำลังสวยแบบนี้เลยทีเดียว ได้เพชรน้ำร้อย วี เอส วัน วงนี้ไปเลยนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ใครชอบวงนี้ใครชอบเม็ดนี้ผมก็แนะนำนะครับ ดี วี เอส วัน สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามสิบเอ็ด ตังค์วงนี้อ่าใครชอบวงนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ และใบ cer ของวงนี้ก็จะเป็นเม็ดใบนี้นะครับ อ่าจะเป็น D Color วี เอส วัน นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต สาม Excellent แบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเพชรแต่ละเม็ดใน Hard and Arrow ด้วยนะครับ ผมแค่ไม่ได้บอกทุกๆเม็ดนะครับ แต่จริงๆนะครับ คือตัวปกติเนี่ยที่เราคัดมาก็จะเป็น Hard and Arrow เกือบทุกเม็ดแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ เม็ดต่อมาวงต่อมาเรามาดู อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่ กันบ้าง อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่ วงนี้ครับตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold ครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง กรัม หนึ่งจุดเก้าสอง กรัมวงนี้อ่าเป็นเพชรน้ำร้อยใช่ไหมครับ วันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นเพชรน้ำร้อยทุกวง D Color ครับ วี เอส ทู สาม Excellent ครับ วงนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ วงนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสามหก กะรัตหรือว่าเพชร สามสิบหก ตังค์นะครับ สามสิบหก ตังค์มันหมายความว่าอย่างไรครับ คือปกติเนี่ยเพชรมันจะมีตั้งแต่แบบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามไปจนถึง สี่สิบ ใช่ไหมครับ สามสิบหก ตังค์เนี่ยเขาเรียกกันว่า premium size ครับ ก็คือว่าไซส์ของเพชรเนี่ยเข้าใกล้กับขนาดที่เป็นขนาด สี่สิบ ตังค์ที่เป็น step ต่อไปของราคากันไปอีกนิดนึงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเขาจะมีการปรับขึ้นมาหน่อยนึงครับ แต่ว่าต้องบอกว่าราคายังเบาๆไม่ถึงกับเท่าเทียบเท่ากับ สี่สิบ สตางค์แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะก็คือเหมือนกับว่าได้เพชรขนาดเท่ากับ สี่สิบ สตางค์แต่ในราคาแค่ประมาณ สามสิบ สตางค์เท่านั้นเอง ผมก็เลยบอกว่าวงนี้เนี่ย premium size ที่แบบว่าสวยงามแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นเพชรน้ำร้อยใบ cer GIA ดี วี เอส ทู สามสิบหก สตางค์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ วงนี้มากับ ring size อยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ใบ cer GIA สวยๆแบบนี้นะครับ วงนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ลักษณะของเตยครับก็จะเป็น หก เตยแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้านตรงครับวงนี้จะเป็นก้านตรงแบบตรงๆ แล้วเขาก็จะมีสันแบบนี้ให้เห็นมิติของแหวนแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าลักษณะสวยๆแบบนี้นะครับ วงนี้อ่ะใครชอบนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่แบบว่างานมาใหม่งานสวยๆอีกสักหนึ่งวงเลยทีเดียวนะครับ เห็นประกายเห็น Heart and Arrow ชัดๆกันแบบนี้กันไปเลยทีเดียวนะครับ ใครชอบวงนี้ใครชอบวงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ดี วี เอส สามสิบหก ตัง อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ และใบ cer ของวงนี้ครับก็จะเป็นอันนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ ดี วี เอส ศูนย์จุดสามหก ตังแบบนี้นะครับ Heart and Arrow ครบครบแบบนี้สวยๆแบบนี้ Premium Size วงนี้ก็ต้องเป็นใบนี้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ไปดูอีก สอง วงต่อมาที่เหลือกันบ้างนะครับ วงนี้ครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ แหวนตัวเรือน สิบแปด เค White Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหกแปด กรัม สองจุดหกแปด กรัมวงนี้เป็นเพชรสี่สิบสตางค์กันบ้างครับสี่สิบสตางค์นะครับเป็นเพชรน้ำร้อยเช่นเดียวกันครับน้ำร้อย D Color วี เอส วัน นะครับวงนี้เป็น วี เอส วัน นะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัตวงนี้เม็ดกลาง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัตและเพชรข้างครับสิบเม็ดครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กะรัตแบบนี้ครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กะรัตแบบนี้ครับเขาจะเป็นเพชรไล่ไซส์กันเห็นไหมครับเขาจะเป็นเพชรไล่ไซส์กันข้างละห้าเม็ดแบบนี้ครับไล่ไล่ไซส์กันข้างละห้าเม็ดแบบนี้ก็มีการตัดขอบให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเขาจะมีเห็นไหมครับว่าเขาลู่เข้าสู่ตรงกลางแบบนี้ให้มีมิติให้มีความอ่อนช้อยให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งวงนี้นะครับตรงกลางนะครับจะเป็นเตยหกเตยแบบนี้ครับหกเตยแบบนี้ทำให้ลักษณะที่แบบว่าเป็นเพชรทรงกลมๆแบบนี้สวยๆกำลังดีแข็งแรงแบบนี้เลยทีเดียวนะครับวงนี้มากับ ring size ห้าสิบสองนะครับ ring size ห้าสิบสองนะครับข้างๆนะครับเป็นช่องเป็นไฟแบบนี้ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ring size ห้าสิบสองวงนี้นะครับ ring size ห้าสิบสองวงนี้นะครับราคานะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับแหวนสี่สิบสตางค์วงนี้ครับแหวนสี่สิบสตางค์วงนี้นะครับใครชอบประกายไฟระยิบระยับแบบนี้นะครับก็ต้องอย่าลืมรีบจับรีบจองนะครับวงนี้มีอย่างละหนึ่งวงเท่านั้นสำหรับรอบนี้นะครับแผ่นเพชรใบเซอร์แบบนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่างานของเราคัดมาแต่แบบเพชรสวยๆคุณภาพดีๆอย่างแบบที่แน่นอนเลยทีเดียว นอกจากคุณภาพสวยไฟดีนะครับและต้องบอกว่าราคาดีคุณภาพดีอีกเช่นเดียวกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจให้รีบจับจองนะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เก้า วงนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรีบจับรีบจองได้เลยนะครับ และใบเซอร์วงนี้ครับก็จะเป็นเม็ดนี้เอออันนี้นะครับใบนี้นะครับ D Color วี เอส วัน นะครับ D Color วี เอส วัน นี่สาม Excellent นะครับครบครบแบบนี้เลยนะครับ และวงสุดท้ายนะครับวงสุดท้ายเรามาดูห้าสิบสตางค์กันบ้างห้าสิบสตางค์วงนี้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เจ็ด อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เจ็ด ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold ครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดแปดแปด กรัม สองจุดแปดแปด กรัมมีเพชรหนึ่งเม็ดแบบนี้ครับเพชรหนึ่งกลางหนึ่งเม็ดครับห้าสิบสตางค์ครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัตเป็นเพชรน้ำร้อยครับ วี เอส ทู แบบนี้เพชรน้ำร้อย วี เอส ทู แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงก้านนะครับยี่สิบเม็ดครับตรงก้านยี่สิบเม็ด ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัตนะครับเม็ดละหนึ่งตังแบบนี้ไล่สวยๆกันมาแบบนี้เลยทีเดียวนะครับลักษณะก้านครับเขาจะเป็นลักษณะที่เป็นไขว้นิดนึงให้มันมีมิตินิดนึงแล้วเขาจะเป็นเพชรนะครับสลับกับตัวเรือนทองแบบนี้ครับให้เขามีความสวยงามให้เขามีมิติมีไฟที่แบบว่าดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักเพชรรวมน้ำหนักเพชรรวมๆกันวงนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัตนะครับเม็ดนี้ห้าสิบสตางค์นะครับมีความใหญ่มีความโดดเด่นขึ้นมาเต็มที่แบบนี้เลยทีเดียวนะครับห้าสิบสตางค์นะครับสวยๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ดีครับอ๋อ ring size ก่อนนะครับ ring size วันนี้อยู่ที่ห้าสิบสามนะครับ ring size วันนี้อยู่ที่ห้าสิบสามนะครับและราคานะครับราคานะครับช่วงนี้เราจัดกันไปที่ หก หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ช่วงนี้ราคาเพชรปรับลงมานิดนึงนะครับ เราก็จะปรับตัวลงมาให้ตามนะครับ ให้ได้ลูกค้าได้ของสวยๆราคาดีๆ ให้กับลูกค้าของเราทุกๆท่านแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับแหวนเพชรวงนี้ครับ สวยๆวงนี้นะครับ ไม่ต้องรอจัดโปรจัดอะไรครับ จัดไปเลยนะครับ วงนี้ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจวงนี้ครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ หกเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หกเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เพชรสวยไฟดีอย่างนี้ก็ต้องมีที่นี่ที่ ilovegems แบบนี้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะ วงนี้วงสุดท้ายสำหรับ ห้าสิบ สตางค์วงนี้ใครชอบกด ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะครับ และใบเซอร์ก็จะเป็นวงนี้ ใบเซอร์ก็จะเป็นใบนี้นะครับ ห้าสิบ สตางค์ครับ D Color วี เอส ทู แบบนี้นะครับ ใครชอบวงนี้ ใครชอบวงนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ วันนี้เรามาดูกันอีกสักรอบนะครับ ว่าวันนี้ได้ชมวงไหนแล้วไปกันบ้างนะครับต้องบอกนะครับว่าวันนี้มีแต่แหวนสวยๆทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับ เพชรน้ำร้อยแบบแบบประกายระยิบระยับเป็นขนาดนี้นะครับ halo ring วงนี้ครับล้อมๆแบบนี้ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แถวเดียวแบบนี้ครับ minimal style ครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ชูเม็ดเดี่ยว solitaire วงนี้ครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามสาม สามหก สี่ห้า นะครับ วงไหนดีครับ สามสิบ สตางค์ทั้งหมดเลยนะครับ มาวงนี้กันบ้างครับ เม็ดเดี่ยว สามสิบหก ตาง premium size ครับ วงนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ และ สี่สิบ กับ ห้าสิบ สตางค์ครับ สี่สิบ กับ ห้าสิบ สตางค์วงนี้ครับ วงนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ครับ กับกับกับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ ห้าหมื่นห้าพัน กับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ รับวงไหนกันดีนะครับ ก็สามารถติดต่อแล้วก็ติดต่ออีกเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับแหวนหมั้นสวยๆทั้ง หก วงนี้ครับ ใครสนใจวงไหนครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางไลน์แอดก็ได้นะครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้ แวะมาชมทางร้านครับ ร้านอยู่บนถนนมเหศักดิ์สีลมนะครับ ก็สามารถทำนัดหมายกันเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็ยังมีสินค้ามากมายแบบนี้ให้ชมกันในทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรจาก ilovegems ครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ